อ่ะมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวร้อนๆต้องบอกว่า
โอ้โหเทโรอืม
ช่วงนี้เนาะ โปลิศเทโรปัญหารุมเร้าเยอะนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องใหญ่เรื่องโตก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของเงินเนี่ยแหละค่ะหลายคนบอกว่าค้างกันมาห้าเดือนแล้วนะสำหรับค่าใช้จ่ายภายในสโมสรนะ
อืม
อืม
คะล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวจากมาดามอ้อนะคะก็คือคุณนฬาพร ไชยนินค่ะรองประธานสโมสรฝ่ายหารายได้และสิทธิประโยชน์ของโปลิศเทโร เอฟ ซี นะคะซึ่งก็เตรียมจะฟ้องร้องดำเนินคดีกับกลุ่มทุนกัมพูชาที่ก่อนหน้านี้เขามีการแถลงข่าวเปิดตัวกันไปว่าจะเป็นกลุ่มทุนกลุ่มใหม่ที่จะเข้ามาสนับสนุนสโมสรนี้นะคะแล้วก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาด้วยว่าเธอเนี่ยจะลาออกเพื่อที่จะรับผิดชอบความผิดพลาดที่ดีลกลุ่มทุนกัมพูชามาแล้วแต่ผลเนี่ยคือรอแล้วรอเล่าไม่มีเงินเข้ามาสักทีไม่เป็นตามที่ตกลงกันไว้สโมสรก็ค้างค่าจ้างนักเตะแล้วก็ทีมงานมายาวกว่าห้าเดือนแล้วด้วยยังไม่มีวี่แววว่าจะจัดการปัญหานี้ได้คิดดูทำงานห้าเดือนไม่ได้เงินอ่ะ
ใช่ อืม อืม ห้าเดือนอืม
เออมันก็เป็นปัญหาใหญ่อยู่นะ
คือ อืม
ใหญ่เลย
คือที่ผ่านมาทีมก็สู้ด้วยสปิริตนะ
อืม ใช
เออ่
สามารถบุกไปชนะเชียงรายอ่าเชียงรายยูไนเต็ดได้ถึงบ้านนะฮะก่อน
ค่ะอืม
อืม
หน้านี้นะแต่ว่ากองทัพมันต้องเดินด้วยท้องไง
ถูกต้องแล้ว
เออสู้ด้วย
โอ้
อีกอย่างหนึ่ง
สปิริตทุกนัดมันก็ไม่
แล้วแล้ว
สู้ด้วยสปิริตแต่กำลังใจไม่มีอย่างเงี้ยเออเงินมาเงินไม่มางานก็เดินยากอะเอา
ไหวอ่ะ เออ
โอ้แบบนักฟุตบอลก็เขาก็แต่ละคนก็มีภาระทั้งนั้นนะเน
จริงๆนะ เออ ใช
ใช่
อะมี่
่ใช
ค่าผ่อนบ้านผ่อนรถค่า
ก็นั่นแหละ
อันนี้เขาเขาก็ไปหายืมเงินคือไม่รู้จะ
ครอบครัว
ไม่เออ
หายืมยังไงแล้วนะครับเนี่ย
รู้สึกว่าหลังบ้านทำงานหนักมากนะตอนนี้นะคะ
คือไปหายืมเงินนักฟุตบอลก็บอกว่าอ่าพี่ผมขอยืมก่อนนะถ้าเงินเดือนได้เมื่อไหร่ผมจะรีบเอามาเคลียร์แต่ได้เมื่อไหร่ก็
อืม
อืม
ไม่รู้
ใช่มันไม่มีความชัดเจนไงคะ
อืม
ใช่
พี่ตรงนี้แหละแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีข่าวว่ามาดามอ้อจะลาออกไหมเนี่ย
อืม
ล่าสุดก็ยืนยันแล้วนะคะว่าเธอจะไม่ลาออกเพราะว่า
อืม
จะลาออกตอนนี้มันก็เหมือนกับเป็นการหนีปัญหาคือทิ้งไว้ให้คนอื่นมาแก้แต่เธอจะแก้ด้วยการเร่งนัดกลุ่มทุนเขมรเนี่ยกลุ่มทุนกัมพูชาเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันภายในวันพุธที่
อ๋อ อ๋อ
ยี่สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้
อืม
ถ้าหากว่านัดรอบนี้แล้วไม่มาเจออีกเนี่ยจะดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะคะ
อ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยได้รับการยืนยันว่าจะเข้ามาเคลียร์แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกลุ่มทุนกัมพูชาเขาก็ผิดนัดไป
ืม
เออนะคะแต่ก็นั่นแหละอย่างที่พี่กุยบอกพี่ต่อบอกเนี่ยนะคะว่าเออสู้กันด้วยสปิริตไม่ได้รับเงินเดือนก็จริงแต่ก็พยายามเล่นกันอย่างเต็มที่
อืม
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 นะฮะคือมันก็ไม่ไหวแล้วกองทัพเดินด้วยท้องอะสู้ด้วยสปิริตนะมันก็ได้ในช่วงแรกๆก็แหละ
ใช่ หนูว่า
อืม
เสียวๆว่าหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะถึงตลาดซื้อขายแล้วไง คนในทีมก็เชื่อว่านะมีหลายคนเตรียมตัวออกแต่ถามว่าถ้าไม่มีเงินน่ะใครจะเข้ามา
อืม อืม
อืม
เออ
มันก็ก็
ก็มีข่าวนะอย่างวูกุนยองนะก็มีข่าวกับลำพูนวอริเออร์ด้วยนะฮะคือ
เออ
จบเลกแรกนะมีโอกาสที่จะย้ายทีมสูงนะ
ค่ะ
นะ
ฮะ
ก็
อืม
ปัญหาหนักจริงๆนะ
ครับ
ใช่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่นะคะ
สำหรับโปลิศเทโรนะครับตอนนี้ที่เจออยู่
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา